กราบสบายดีสวัสดีพี่น้องปองไปเบิดสุผู้สุคนเนาะ อันมื้อนี้บ่าวหนุ่มก็สิมาอัปเดตเนาะวันที่สิบเนาะพี่น้องวัน วันที่สิบเดือนห้าเนาะพี่น้อง อันมื้อนี้ก็มีคนอยู่ติดอยู่สองคนเนาะพี่น้องซึ่งเป็นผัวเมียเนาะ ก็ห้องเบอร์สิบแปดเนาะพี่น้อง อ่าเป็นห้องอ่ะฝั่งนั้นเนาะพี่น้องห้องฝั่งนั้นเนาะริมสุดเลย มาเอาไปเมื่อกี้นี่เนาะสองคนผัวเมียเนาะ ก็ ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้อง ได้ฟังกันเนาะมื้อนี้ก็มี สองผัวเมียติด ไปเอาไปแล้วเนาะ ตอนนี้แต่มื้อนี้ เห็นติดอีกสองคนเนาะ เพราะว่าผลมันกว่าสิออกก็สามมื้อเลยซะ ตัวสามมื้อจังเขาก็เอาผลมารายงานเทื่อนึงนะ ห้องไว้นะ อัปเดท มื้อที่สิบ วันจันทร์มื้อนี้ ติดสองคนนะ ผัวเมียเนาะเอาไปนะ ห้องสุดท้ายเลยห้องสุดท้ายเลย เอาไปถ่ายอยู่ห่มค้ามเพิ่นเรียบร้อยเลยพ่อห่มค้าม เอาไปแต่เช้าเลยมื้อนี้ เมื่อคืนนี้ห้องนี้ก็ย้ายมาใหม่เมื่อคืนนี้
บ่ไปได้
มาจะได้ฮะ
มื่นกับเมื่อ
เออมือกันเมื่อวะโอ้เห็นหน้าสีหน้าดีใจเด้อ
ไว้ มั่นใจไว้ก่อน
เออ มารอเอาน้ำเนาะทุกคน น้ำพอคน <laughs> คนหน้าหลายฝนน้ำพอกัน
น้ำ
<laughs> แม่นก็มามื้อนี้อีกก็สนานะ <laughs> มาเป็นรถไปนะนะแต่ว่าบ่พอ <laughs> มาสองคนแหละน้ำตุกเดียวเมื่อ น้ำบ่พอกันพี่น้องเอ้ย ลง
บ่อยากย่าง
<laughs>
เรื่อยๆก่อน
ว่าสิมาเอาน้ำคนละตุก ได้ตุกเดียวซะน้ำบ่พอกัน